ลองจ้ะเฮ้ยทุกคนค่ะเราติดค่ะวุ้ยวุ้ยทำไมมันเร็วจัง
มีแบบเดียวเนี่ย จะชอบใส่หนูเนาะ
ทำไมฉันได้เลย ออกแล้ว
มีเบอร์เดียว อันนี้กี่แล้ว
วันนี้นะคะเราก็จะมากินน้ำถ้าใครกินน้ำเยอะกว่ากันค่ะเลือดเราก็จะมีเยอะใช่ไหม ใครรู้จักมั่งหรือชื่ออะไร ชื่ออะไรเนาะ คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะชื่ออะไร ชื่ออะไรพี่
ก้อยก้อยห้าแสน
อ้าวขอกินหน่อยสิ
คอย
น้ำเยอะ นี่มีกัดเพชรด้วยเนาะ พี่เร็วๆนะ ยอขวัญ มดขวัญมดยา ไอ้ยังมดแม่ตัวมาคนตก ยาย ชบัง ยายยายซื้อ BNK ตัว ยายเรามาแล้วนะคะ พี่เอานี่ไปเก็บ เพราะเขาคิดอะไรอย่างไอเดีย คิดอะไรอย่าง น้ำข้าวอร่อยจังเลย อะไรอย่างหน้าอย่าง นอนสบาย ตกค่ะทุกคนตก บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ คลิปไม่ผ่านนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะบ๊ายบาย